โอเคนะครับ <coughs> ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับช่องครับกุ้งฝอยมือใหม่ครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ อันนี้เป็นบ่อระบบปิดนะครับ นี่ครับน้ำเป็นนี่ครับ เดี๋ยวผมต้องตีน้ำก่อนครับ แหวกดูกุ้งกันครับ ว่ามีกุ้งตายหรือเปล่า อ่ะนี่นะครับกุ้ง ไหน ไปไหนละ นี่ครับ ด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมครับ อุ้ย <coughs> แสงกับน้ำมันตีกัน เนี่ยครับ ใต้ล่างเนี่ยครับ เห็นหัวกุ้งไหมครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ อ่าเห็นหัวกุ้งไหมครับ ข้างล่างครับ ผมต้องถ่ายเลยเลยไปหน่อยครับไม่งั้นมันไม่เห็นกุ้ง อันนี้นะครับ <coughs> ที่สมาชิกหลายๆท่านนะครับ ถามว่าเลี้ยงออกซิเจนได้ไหมผมตอบเลยนะครับตรงนี้นะครับว่าได้นะครับ แต่คุณต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งนะครับไม่ใช่อยู่ดีจะเลี้ยงนะครับ ตายนะครับ นี่ครับเนี่ย เนี่ยว่ายอยู่เนี่ย ขอบขอบด้านล่างเนี่ยครับ เลี้ยงมันเลี้ยงได้นะครับ คุณต้อง <coughs> มีข้อมูลนะครับ ก็สำหรับผมนะครับสอบถามได้นะครับ ผมไม่อิงอะไรนะครับทั้งนั้นนะครับผมจากประสบการณ์ตรงครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คลิปผมไม่ <coughs> ไม่ตัดต่อนะครับถ่ายออกไปให้ยังไงท่านก็เห็นอย่างนั้นนะครับ นอกจากว่าการแค่การรวมคลิปนะครับ ก็ไม่มีตายนะครับน้ำอาจจะสกปรกนิดหน่อยนะครับ <coughs> กุ้งก็โตขึ้นนะครับ เท่าที่สังเกตจะกุ้งผมเหลือน้อยแล้วเพราะว่าผมต้องส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวต้องไปเอากุ้งอีก จากอีกอีกฟาร์มหนึ่งมานะครับ ผมมีฟาร์มสองที่นะครับ มี ลูกค้าหลายๆท่านมีลูกค้านะครับเมื่อวานนี้ผมไป ติดตั้งให้ ไปสอนเลี้ยงนะครับ ถึงบ้านเลยนะครับ นี่นะครับกุ้งผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับแล้วก็เติมน้ำ เพิ่มอากาศเข้าไปหน่อย นี่นะครับอาหารผมเป็นอย่างนี้นะครับ หวานไปเลยครับ หวานไม่ทั่วๆนะครับ เดี๋ยวกุ้งเขาจะหากินของเขาเองครับ อ่ะแล้วก็เรื่องน้ำนะครับ เปิดเลยครับประปา ท่านใดอยากเลี้ยงได้นะครับทักมานะครับ งานจริงนะครับไม่งานมโน นี่ผมจะตีตีอากาศให้กุ้งนะครับ โอ้ปลายังร้อนๆอยู่เลยครับ ปลาเพียวๆนะครับ กุ้งก็โตอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ว่ายๆอยู่ขอบขอบมุมๆนะครับ นี่ครับ ล่างๆ โอเคครับก็ปกติดีครับกุ้งแข็งแรงปกติดีนะครับเดี๋ยวไปดูในรังโฟมมันต่อแล้วผม ก็เดี๋ยวเรามาดูรังโฟมต่อเลยครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนน้ำมาแล้วนะครับแล้วก็จับขายไปบ้างแล้วแต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับข้างนี้ก็ ไม่มีตายนะครับใส่บูไลออนนะครับ
บอแบ
ที่เป็น
บอแบ
<coughs> นำมาผสมเพื่อให้ สามารถแช่กุ้งฝอยได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนท่านใดที่เห็นนะครับ เจ้าอื่นหรือ ท่านอื่นนะครับ ตัวเดียวกันนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าผม ใส่อย่างอื่นเพิ่มลงไปนะครับ ก็ไม่มีตายครับ จะให้อาหารนะ <coughs> ขอตัวให้อาหารสักครู่ครับก็ให้ให้อาหารเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อใน เอ่อกระบะพลาสติกเลยครับที่เป็นลูกกุ้ง โอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดู ลูกกุ้งกันนะครับ แต่ผมไม่ได้เจอลูกกุ้งครับผมเจอลูกน้ำนะครับ เพียบเลยครับผม อ่านี่นะครับ ถ้าท่านเลี้ยงอย่างนี้ท่านก็จะเจออย่างนี้นะครับ อืม นี่นะครับลูกกุ้ง เดี๋ยวผมต้อง อ๋อโตรับนี่นะครับเห็นเห็นไหมครับ ลูกกุ้งใหญ่แล้วนะครับ ลูกกุ้งใหญ่แล้วนะครับนี่นะครับ เห็นเป็นตัวใหญ่ๆแล้วนะครับ แร่ธาตุนะครับที่ผสมเข้าไปนะครับ ก็ลูกน้ำมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ อืมแต่ลูกกุ้งผมเยอะเหมือนกันนะครับลูกน้ำก็เช่นกันครับเยอะเช่นกัน เดี๋ยวคืนนี้ผมน่าจะได้ทำการเปลี่ยนน้ำครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ ส่วนเทคนิคอะไรนะครับ ผมไม่ได้ลงลึกนะครับผมใช้อะไรผมก็บอกแค่นั้นนะครับ ส่วนเรื่องการขนส่งนะครับผมไม่ได้เผยแพร่นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับลูกกุ้งว่ายไปแล้วครับ ก็ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ